ผู้จัดช่องสามปลื้มใจได้การ์ดงานแต่งหมากคิมในที่สุดทั้งคู่ก็มีวันนี้ เริ่มเดินสายเจกการ์ดงานแต่งรอบสองกันแล้วสำหรับเมกปรินและคิมเบอร์ลี่ โดยงานวิวาห์ที่เมืองไทยจะถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ล่าสุดหมากคิมได้เจกการ์ดให้กับ ผู้จัดละครช่องสามอย่างจ๋าคุณยศศินี ณ นครโดยคุณจ๋าได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ในที่สุดก็มีวันนี้เจ้าเด็กน้อยของพี่โตเป็นผู้ใหญ่และกำลังจะสร้างครอบครัวดีใจกับหมากและคิมนะคะ ดีใจที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกเลยเหมือนเดิมนะถึงไม่ได้อยู่ใกล้ๆก็อยู่ด้วยมาได้เสมอรัก แอดคิมมี่คิมเบอร์ลี่แอดมาร์คพรินสำหรับคุณจ๋าเป็นผู้จัดละครคนแรกของคิมเมื่อครั้งที่เธอเล่นละครเรื่องธาราหิมาลัย